ปอย
กูไม่กินแล้ว
จะไม่กินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่กูไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วใช่ปะ
ใช่กูจะลดความอ้วน
เราความอ้วนนะ
ใช่
เบิ้ลไหม
ไม่ไม่เบิร์น
น้ำหนักขึ้นกิโล
สองโล
ตอนนี้ยืนยันว่าเป็นคนปอยจริงไหมคะ
จริงค่ะตอนนี้เป็นบอยค่ะตอนนี้ห้าสิบห้าค่ะแต่ก็กลับไปห้าสิบสามจ้ะ
อ๋อคือจะไม่นี่แล้ว
ไม่เอาแล้วไม่ไม่อ้วนแล้ว
แล้วหาข้าวให้ผัวกินยัง
อีสัตว์นี่มึงอันนี้แล้วคำถาม
อันนี้กูถามเฉย
อ๋ออันนี้คือเตรียมข้าวตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วข้าวเซเว่น
ๆอ๋อ
เวฟให้แล้วใส่ตู้เย็นห้องฟิตถึงเวลาเวฟแดกเลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปอยจะเบิ้ลไหม
กูไม่กิน
ปอยมึงว่าอะไรนะกูขออีกรอบ
ทิวเย็นกูไม่กินข้าวนะเด็กกูอ้วน
ครับ ไม่กินข้าวใช่เปล่า
ไม่กินข้าวเย็นไม่ต้องชวนนะ
ไม่ต้องชวนเนาะโอเค
อ่า
ปอย ไหนมึงบอกมึงไม่แดกข้าวไง
เย็น
ฮะ
เย็น
ไม่ใช่ว่าตอนแรกมึงบอกมามึงจะไปกินข้าว
ส่งจะไม่เบิ้ล
ไม่มึงมึงว่าจะไม่กินแล้วมึงกินมาแล้ว
ไม่เป็นไรอีกอย่างหนึ่งเย็นไม่กินแล้ว
อะ อะไรนะ
เย็นไม่กินแล้ว
เย็นไม่กินอีกแล้ว กูเชื่อมึงได้ไหม
ได้เก็บแต่อ้วน
อ่าได้กูกูเอาโอเคได้ได้เจอกัน ไม่มีอันนี้โอเคกล้องกูสวย ไม่มึงจะกินของเขาหมดไม่ได้
เบาจะตาย
มึงอะเบา
ปอย
เออ อร่อยปะตุ๊กตา
ไม่ต้องถ่ายกู ไปไปคนเดียว มีเยอะลูกกินได้
นี่หยิบไม่หยุดเลยอะอยู่ที่นี่ไหม เอาไหม หล่อนหยิบไม่หยุดเลยอะ ไม่เปลี่ยนจากคำขอบคุณเอาเงินวางให้เขาได้ไหมอะ ไป ถามโอ้ยเฮีย
กูเผ็ด
กูถามก่อนว่า
กูเผ็ด
เมื่อกี้กับข้าวอร่อยปะ
เวลามันเผ็ดมันจะได้ไม่ต้องเกต่อไง
ข้าวอร่อยมะ
อร่อยมากเลย
สั่งอะไรไป
ไก่ผัดขิง
รอ
อืม
เออทีแรกมันบอกว่าไงปะ
เออ
เริ่มแรกเลยเช้า
โมเมเดี๋ยวโมเมกินกับเราก็ได้เรากินไม่หมดหรอก
เออ
แดกเกลี้ยงเลยทีนี้
แล้วเหลืออะไรให้กูแดก
อืม
ไม่เหลือให้กูแดกเลย
เหลือข้าวไงไม่ได้กินข้าวหมด
เออ
อันนี้กินขนมสุดท้ายเพราะมันเผ็ดน้ำหมด
เออแล้วจะกินอีกวะ
น้ำไม่หมดหรอก
พอแล้ววันนี้ไม่กินข้าวแล้ว
แน่ใจนะ
เออวันนี้กูไม่กินแล้วจริง
อ๋อโอเค
น้ำหนักกูขึ้น
ยืนยันกับกับยืนยันก่อนยืนยันก่อนว่าจะไม่กิน
กูพกแก้วมาแล้วไม่เป็นไร
วันนี้กูจะไม่กินแล้วถ้ากูกินนะกูจะเสียเหล้าให้โมเมแต่ขนมกูกินได้นะแต่ข้าวกูไม่กินแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยอย่างนั้นอะ
ปอยเสียเหล้าเหอะ
เออ
พกแก้วมาแล้ว
ไม่เอา รอพี่นัทเดี๋ยวเขาพี่นัทพี่นัทบอกให้กู
เออ
แก้วมาแล้ว
โอ้ยกูพร้อมอยู่แล้ว
มึงจะแดกไม่แดกอ่ะเขาก็พร้อมอยู่แล้ว
เออ
พอ พ่อพ่ออันนี้อะไรอ่ะ
อีปอยเดี๋ยวบอกไม่แดกข้าวเย็นไงอีดอกตอแหล ตอแหลแล้วนึง
พอแล้วพอ
ถึงตอแหล อีปอย แต่มึงบอกมึงไม่แดกข้าวเย็นไง
อันนี้กินไปเพื่อหิว
กินเพื่อหิวมึงบอกกูว่าไงมันบอกว่าอะไรนะไม่กินตอนเย็นแล้วอ้วน
เพื่อหิว เพื่อหิวออกมาไม่ได้
ข้าวตอนเย็นแล้วอ้วน
เออ มึงเดินมาได้มึงตอแหล